สวัสดีเชฟ
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาเฮ็ด ก้อยปลาไหลนะครับนี่ อันดับแรกก็ต้องเอาปลาไหลมาย่างก่อนให้สุก ก้อยดิบบ่ได้
ก้อยดิบได้อยู่
บ่ได้ครับกินบ่เป็นนะผมอ่ะ
ก้อยปลาไหลครับวันนี้ เมนูวันหยุด ย่างก่อนบ่
ครับผม
ใส่คือบ่ใส่เกลือ
ใส่แล้วครับ
เอาบ่
เอาละใส่สำนีก่อน
เฮ้ยใส่เบิดเลย
พริกบ่ทันไหน
เจ้าแล้วพริกเนาะ
มันไฟมันแห้ง
ยังบ่เคยเฮ็ดเลยเนี่ย
ผมก็บ่เคยเห็นกันผม
อ้าว
ครั้งแรกในชีวิตผมก็เฮ็ดไปเท่านั้นล่ะ ผมอยากกินซื่อๆนะว่า
เดี๋ยวเบิ่งครับสิเป็นจังได ตอนนี้ย่างก่อน ครับย่างปลาไหล มันสุกไวอยู่อาจารย์
ไว้อยู่ครับ ปลาไหลบ่โดนดอก
เนี่ยเสียบย่างทุกวันในมือเบิ่ง
ว่ามึงบ่อยู่เรากินหัวละน้ำพุ่นน่ะฮอดกินเหล้าขาวพุ่นน่ะ
สุกแล้ววะเนี่ย
ยังครับยัง เมื่อกี้ไฟไม่แห้งไป
แล้วก็เอาไปซอยอยู่บ่
ครับ
หรือสีเนื้อเอา
เช็คเนื้อเอา
บ่แบบใดเนาะบาดเนี่ย
ครับ เดี๋ยวทาเบิ่งกันก่อน ยาวๆครับ
ก้อยปลาไหล
ลองมอมนี่
สีสัน กำลังสุกนะครับ จักตัวจานซื้อมา
5 ตัวครับต้มไว้ตัวนึงต้ม2ไฟ3ครับ
ต้มเฮ็ดไปแล้วเนาะ
ครับผม
เอาก้อยซะก่อน
ลองเบิ่งสิก่อน ถ้าแซ่บก็ว่ากันใหม่ บ่แซ่บก็ว่ากันใหม่
ใกล้สุกแล้วครับ ใกล้สุกเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันอีก แล้วหรอวะ
ครับผมจะมาฉีกแล้วบัดนี้
ล้างมือหรอวะ
ล้างแล้ว ผมสุดยอดแล้วผม
คือเสียงควายแต่ว่า
โอ้ยมันมีแห้งมาขึ้นดึกครับ เบิดกอก
น้ำแตก
<laughs> น้ำแตกแล้วเบิดกอกแล้ว ตี 3ครับโอ้ยอม
เขาครัวมีอยู่บ่เนี่ย
มาแล้ว มีอยู่ครับ
ต้องมันใส่อยู่บ่วะ
ใส่ครับ ว่าแมลงว่าจะซ้ำอีกเลย
ซ้ำตะกร้อ
ซ้ำน้ำชาเนี่ยแหละ
มาซุกบักเชียงเมียงมาเร็วๆ
ซุ่มนี่มีแต่พ่อครัวเว้ย
ฟังพูดเฮ็ดยังอ่ะ
หั่นหมูย่างหมู
ว้าว
หมูย่างสมุนไพร
โอ้ย
หมูปากแหลมบ่
บ้า
เนี่ยครับเดี๋ยวให้เสียบฉีกก่อนจะไปเบิ่งวิธีปรุง
แม่ครับ
นี่ครับปลาไหล
ของแซ่บเลยของมัน
เอาแล้วบ่
เอาแล้วครับเนี่ย ใส่ผมจะใส่หัวไว้นำเลยไปเนี่ย
ฉีกแล้วล่ะครับ
นี่กระดูก
นึกว่าสิใส่กระดูกน้ำ
ดูกหน่อยใส่อยู่เลย
นี่ครับ วิธีเฮ็ดก้อยก็ต้องก้อยเลยเนาะ
ครับผม
ก็ต้องฉีก
ต้องฉีกครับ
ปรุงเลยป่ะจาน
ปรุงเลยป่ะเนี่ย
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
เพราะ ใส่ช้อนจังหน่อยนะ
ฮะ
ช้อน
ส่วนบ่
นี่นะช้อน มา อันนี้เรามาดูเครื่องปรุงกันอันนี้
มีหยังเนี่ย
น้ำปลาชูรส
เกลือใส่อยู่บ่
เกลือบ่ใส่ครับ
ชูรสอยู่ใส่วะ
นั่นแหละครับ
นี่ เกลือ
เกลือบ่ใส่เกลือ
เอาอย่างอีกรสดี
ห้ามพากันมากินเหล้าตรงนี้เด็ดขาด
รสดี ข้าวคั่ว
ไม้ไผ่มันจะทิ่มตา
อ๋อเมาแล้วไม่ได้มองใช่ไหม
นี่ครับเสียบสิปรุงเนี่ย
แน่นอนครับ 100%ทิ่มแน่นอน
เอา
ใส่
ใส่ข้าวคั่ว
เอาใส่หลายจังหน่อย
ปาดโอ้
เอาพริกมาครับ
มันหมดฤดูแล้ว
เอาพริกมาเนี่ย ใส่พริกลงไป เยอะๆ
มีน้ำมันหอยไหมไม่มีเลย
มี สงสัยเนาะก็สงสัยน้ำมัน
พอยัง
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันสิเผ็ด
จะคุยเป็นปีแล้วปี
เดี๋ยวเจ้าสิกินบ่ได้นะ
2 ปีแล้ว
<laughs> เดี๋ยวล่ะติ
ยังครับยังครับ
โอ้จะซื้อรถใหม่ก็ใส่ ยางใหม่ไปเลย
เชียงหั่นมะนาวไว้เนี่ย
หั่นบักนาวมาเสียงหยัง ปาดทูผงชูรส
ป้า ลืมข้าวไว้ หั่นต้นหอมผักชีน้ำ
เฮ้ยไอ้เคียงมันมันได้ครับ จานหั่นใส่มือเอา
ซื้อล้อผ่อน
เออมันข้าวไอ้
บอยพี่ยุคขวบ
อันเอียงก็คือ หมู
พี่ช่างเลย
เอาเงินนั้น แทนที่จะเก็บไว้กิน
โอ้หอมแท้ว่ะ
หอมบ่
นี่ครับ เฮ็ดบ่ยากได้นี่เนาะ
ง่ายๆครับ
พี่ว่าต้นหอม ต้นหอมกับผักชี
เออ
มันแพงกว่ามือหนึ่งอ่ะ
ก็น้ำปลา มะนาวลงมา
เนี่ยผักชีเนาะ
นี่ครับ
ก็นี่ซื้อมาใหม่นะ
เอาไหมมันอันนั้นแล้ว ใส่ลงไป นี่ครับ
เอาเปรี้ยวอยู่ป่ะเปรี้ยวจักหน่อยเนาะ
หน้าตา เอาก็แล้วแต่สูตรเสียบแล้วเนาะเสียบเฮ็ดจังไงกินก็กินแล้วเนาะ
ยางบนนี้เลยเหรอ
จ้ะ ไอ้ตะแกรงไม่ต้องล้างหรอกเนาะ
เนี่ย ใส่ผักหลายๆ
ต้นหอมหลายๆ
เร็วๆเสียงยาง
อืมสบายมือ
ห่วยห่วยห่วย เอามายกมาเบิดเจียงเลย ความไม่เบิดเจียงอ่ะ
ทางผมมาข้าวเลยทางผม
เอาไปไปนี่อ้าว
อยากกินหมู
ใส่ละ
นี่
โอ้หอมว่ะ
เมื่อไหร่จะได้10,000 sub นะฮะกันจะได้กินหมูหัน
ของนี้นกไปฝากไว้เลยนี่
เห็นอีสานบ้านดงน้อยเขาทำหมูหัน
แม่บอก
เดี๋ยวเราว่าเสียบ
แล้วแล้วครับนี่จะชิมได้ปะเนี่ย
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
ฝากไว้
อ่า
ใส่ตู้เย็นไว้จะได้มัน
เป็นยังไง
ไอ้ที่นะ
ก็ได้
ขาดเหลือยังบ่
ทำยาก
จะเยอะมันไปยังไง
อร่อยทำไม่ยากทำให้มันอร่อยนี่แหละจะทำยังไง
หาแนวคีบ
นั่นเลยนะพี่
นี่
ยังเปรี้ยวเลย
ปรุงไปปรุงไป
รอบสอง รอบสองครับรอบสอง
เห็ดอยู่ป่าไผ่เลยนี่นี่บรรยากาศ
ใส่ก่อนเมื่อร้อนแล้วได
ใส่ท่านี้มาดิ
เอาไปด้วยนะ
มาค่ะมันก็200 บาท
บรรยากาศ บรรยุทธ์ ครัวป่าไผ่ว่ะ
ป่าไผ่ของแขกไหม
หาเวลาว่างไม่มีเลยเนาะถ้าวันหยุด ต้องหาอะไรทำ
เคาะมึงที่เป็นจะแซ่บเนาะ ชิมรอบสองนะครับเนี่ย
เอา เป็นไง
มา ได้แล้ว
แซ่บ
ครับผม
กระดูกมันทำอะไรต้มเหรอ
นี่ครับ เดี๋ยวชิมกันจะมาชิมให้เบิ่งครับ
ไม่กินข้าวแล้วมากินแขว
เดี๋ยวมาดูกัน
ลงไปดูลงไป
มาครับมา
มาครับกินข้าวครับ
กินข้าว
วันนี้ อะไรครับอู้คน
ต้องจัดเวลาเลยอาจารย์
เมื่อกี้บอกไปแล้ว200
กินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ
ฮะ
มามามา
อันนี้ล่ะ
นี่ครับก้อยปลาไหลเสียบขวัญ
หลายมือแล้วมั้ง
อืม
อยากได้มากินแล้วมีใจเป็น
ไหนสัตว์เวลาไป
เดี๋ยวรอเขามา
โรยนั่นนะโรยกับตะนุ่นน่ะโรย
ครับเคย
นี่ครับ มาละตะกว่าไอ้ยังกว่า
ปลาไหล
พัด เฮ้ยคือเอาว่าเอาต้มมาสดหน่อยดิ
ฮะ
ต้มมาสดเนี่ย
กินผักโขมแน่
ผักผมเนอะ
เดี๋ยวต้มมาสดครับ แป๊บนึง
ไม่ได้กินแล้วหน่อไม้
มา
มา
อะไรอ่ะ
นี่ครับ
สดน้ำแกงไปดิ
อ๋อนึกว่าผัด
เพิ่งไปตักมา
สปาเกตตี้เหรอ
ปลาไหล
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
ยังกว่าก้อยครับต้มครับ
แม่นะครับ เนื้อปลาไหลเปื่อยๆนี่
กินคนเดียว
กินคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้แซ่บเลย
มาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะครับ
ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมมาเด้อบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายไปแล้วไปแล้วกินข้าวกัน